กูบอกแล้วว่ามันได้ผล
คำอธิษฐานในอู่เหรอ
ไม่ใช่ การที่กูได้จูบมึงไง ช่วยให้กูเขียนบทได้ดีขึ้นเยอะเลย
ทำเชี่ยอะไรเนี่ยทัน ไหนบอกไม่แกล้งไง
ก็ไม่ได้แกล้งไง กูจูบ เพราะกูรู้สึกอยากจูบจริงๆ
หืม ถ้ากูเป็นนางเอกอะแล้วโดนจูบทีเผลอแบบนั้นอะ กูไม่เคิมหรอก
หรอ มึงจะลองอีกทีปะล่ะ
เชี่ย พี่กูบอกว่าได้ผู้กำกับแล้ววะ เชี่ยดูดิ วันนี้กูเลี้ยงข้าวไปขึ้นรถ โอ้ยได้แล้วเว้ย เร็วดิมึงรออะไรอะ
อ๋อพี่ช้างอะนะ อืมกูเคยได้ยินมานะเว้ยว่าพี่แกเป็นคนตลกใจเย็นคุยง่ายกูว่าชิวๆงานเนี้ย
เสียงดังเลยวะ กูจะงีบไปพูดเล่นกันข้างนอกไป
พี่งีบผิดห้องหรือเปล่าครับ พอดีผมจองห้องประชุมไว้ประชุมกับพี่ช้างนะครับ
กูนี่แหละพี่ช้าง
ฮะ
บ้ามันเนี่ยนี่เหรอนะใจเย็นของมึงสุภาพคุยง่ายเรียบร้อยใจดีตรงไหน
เฮ้ย อืม กูได้ยินนะเว้ย ไอ้ช้างใจเย็นอาอะไรนะ มันร่างเก่าของกูก่อนที่จะแต่งงานพอกูแต่งงานแล้วกูก็ทะเลาะกับเมียที่เชียงใหม่ทุกวัน รักทางไกลอะตรงกับบทไหมล่ะมึง
ตรงไปเลยครับพี่ แล้วพี่มีคอมเมนต์อะไรเกี่ยวกับบทปะครับ เอะอะทุบ
รวมๆแล้วก็โอเคนะ แต่อยากจะให้ขยี้ ประเด็นรักขึ้นนิดนึง
ยังไงอะพี่
ก็เติมไดอะล็อกให้คมขึ้น ตอนที่นางเอกบอกว่าไม่สนใจเรื่องความรัก ให้พระเอกพูดว่าลองเปิดใจสักครั้งดู อาจจะเจอความรักดีๆก็ได้ หรือว่า เนื้อคู่อาจจะอยู่ใกล้กว่าที่คิดก็ได้ ลองมองคนข้างๆดีๆแล้วกัน
มึงเข้าใจปะ
แต่เหี้ยอะไรล่ะ มึงนั่นแหละต้องแก้ ไม่ใช่กู